เราเลือกได้ที่จะเป็นนะคะ ใช้ชีวิตแบบบางทีอย่างโค้ชเนี่ยขับรถไปโค้ชก็บ่นในหมวกกันน็อกเหมือนกันบางทีมันขับรถแบบ เข้มากก็คือเหมือนว่า ทางเข้า คือเขาก็มาจากจังหวัดอื่นอะก็ให้อภัยป้ายทะเบียนจังหวัดอื่น คือทางเข้ามันก็เอาเป็นทางออกนะคะ เขาก็อาจจะไม่ชินเนาะไม่คุ้นชินกับจังหวัดเราก็พอให้อภัยได้แต่เมื่อเช้านี้เจอคนที่ว่าเราหยุดให้ป้าเขาข้ามเนี่ยแต่ไอ้รถเก๋งอะไม่หยุดนะคะซึ่งเป็นทางข้ามนะเป็นทางข้ามที่เขียนไว้เลยว่าเป็นทางข้ามเนี่ย แกควรจะมองป้ายด้วยมองสีถนนเนี่ยคือมันเขาทำไว้คาดไว้นะคะสีป้ายไว้เนี่ยคือเป็นทางข้ามของคนเดินเท้า แต่มันดันไม่หยุดนะคะรถข้างๆเนี่ยรถยนต์ก็ดีที่ไม่เกิดอุบัติเหตุ ดีที่คุณป้าเขาเห็น แล้วเขาก็ชะโงกดูก็ต้องรอทางซ้ายเรามาเลนซ้ายเราหยุดเราเป็นรถเล็กเราหยุดนะไม่ว่ารถเล็กรถใหญ่ก็เราต้องหยุดเพราะมันเป็นทางข้ามอยู่แล้ว แต่อีนี่มาจากไหนไม่รู้นะคะเป็นรถของ นั่นด้วยนะ คันเล็กๆนะคะเอ่ยชื่อไม่อยากเดี๋ยวพาดพิงเนาะ ยี่ห้อต่างประเทศอะนะ เป็นผู้หญิงขับนะ ก็ไม่ได้เห็นอีลาค่ายลงขับไปเลยแต่ดีที่ไม่ได้ขับเร็วนะคะป้าเขาก็เลยชะโงกดูเห็น สุดท้ายแล้วก็มองจนป้าเขาข้ามไปได้ละนะคะ นั่นแหละ คือบางครั้งเนี่ยนะคะบ้านเรามันเป็นอย่างนี้แหละกฎจราจรมันเลยจริงๆแล้วมีนะคะคนที่ขนาดโค้ชก็เคยทำผิดนะคะไอ้กฎจราจรเล็กๆน้อยๆเราเคยขับสวนเลนหรือนู่นนั่นนี่เราเคยแบบด้วยความมักง่ายของเรารีบทางใกล้ๆเราย้อนสอนหรืออะไรเงี้ยเราเคยทุกคนเราเคยแต่บางครั้งอะ ในสถานการณ์ใหญ่ๆอะเราควรจะเคารพเนาะเราควรจะเคารพว่าเฮ้ยมันอันเนี้ยมันเป็นเรื่องใหญ่ถ้าเกิดคุณไม่เบรกคุณไม่หยุดตรงเนี้ยคือมันสามารถเกิดอุบัติเหตุและชนให้คนอื่นเขา บาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตได้อะไรเงี้ยนะมันเป็นเรื่องใหญ่นะคะ แล้ววันนี้ก็ลืมไปว่ามันเป็นวันเปิดเทอมนะรถเยอะมากนะคะโค้ชออกไปเกือบ8 โมงเนาะ ซื้อแกงให้แม่นะคะ3ถุงเกือบจะเอาชีวิตกลับมาแม่ รถเยอะมากนะคะขับจนแบบปวดแขนถ้าคุณเป็นคนขับมอเตอร์ไซค์คุณจะรู้ว่า มันต้องมันเนี่ยมือนะคะมันก็ต้อง เขาเรียกว่าอะไรนะบังคับใช่ไหมบังคับทั้งรถแล้วก็เส้นทางทิศทางเงี้ยแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะเกร็งเงี้ยแล้วมันก็ปวดไปหมดแหละค่ะนะคะ คราวนี้ก็จำไว้ว่าลืมไปว่ามันเปิดเทอมแล้วแต่เราต้องไปที่เช้ากว่านี้ เวลาจะไปทำธุระตอนเช้าก็ต้องไปเช้ากว่านี้นะคะแต่แม่ชอบให้ออกไปสายๆ ไม่รู้เหมือนกัน เขากลัวว่าร้านยังไม่เปิด แล้วเราก็เป็นคนขี้หงุดหงิดนะคะโค้ชเป็นคนขี้หงุดหงิดแล้วก็เป็นคนขับรถเร็วนะคะ โดน เมื่อก่อนโดนญาติเตือน ตอนนี้แม่เตือนนะคะ ตอนนี้เราต้องเตือนตัวเองแล้วไม่มีใครเตือนเรา <laughs> เขาเตือนจนเบื่อแล้วนะคะเซ็งว่า จนแม่เนี่ยไม่กล้านั่งรถด้วยนะคะ ลูกสาวก็บ่นเหมือนกันเมื่อก่อนนะคะ แต่เราอ่ะก็พาเขาเรารู้นะคนขับเขาจะรู้ว่าเราอย่าง เราจะ เวลารถติดๆมากๆ เราจะหาทางซิกแซกซิกแซกจนมาถึงบ้านได้ก่อนคนอื่น เมื่อก่อนไปรับลูกสาวเนี่ยมัธยมต้น ก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะคะเขาก็จะช่วงแรกเขาก็จะบ่นเรา เป็นช่วงต่อมาเขาก็ จะรู้ว่าถ้าเกิดขับช้าเนี่ยคือมันไม่ได้บางครั้งบาง feel นะคะ ตอนนี้ก็เขาก็เริ่มเรียนรู้แล้ว แล้วตอนนี้เขาพอเขาขับรถเป็นเขาก็ไม่ขับแล้วค่ะ <laughs> ก็ดีนะคะ แล้วเพราะเราไม่อยากให้ลูกสาวขับอยู่แล้วนะคะ เราอยากจะ service ให้เขามากกว่า เราเขาถึงได้เข้าใจนะ ถ้าคุณเป็นพ่อแม่คนแล้วคุณจะรู้ว่าบางครั้งนะคะ มันไม่ใช่การเนี่ยสังคมอาจจะมองว่าเฮ้ยทำไมไม่ให้ลูกขับเองทำไมไม่ลูกทำเอง บางทีคุณจะรู้ว่าเดี๋ยวนี้อุบัติเหตุมันรุนแรงนะ บางทีถ้าให้เขาขับเอง เรากลัวว่าเขาจะไปเจออะไรที่นะรุนแรง เพราะฉะนั้นเราไปด้วยดีกว่า เพราะเรามีประสบการณ์ในการขับขี่มานานกว่าเขา หรืออะไรด้วยประสบการณ์ด้วยอะไร ผู้ใหญ่มักจะ แก้ปัญหาหรือแก้สถานการณ์อะไรได้ อันนี้ต้องยกให้ผู้ใหญ่นะคะ ไม่ว่าคุณจะขี่มอเตอร์ไซค์หรือว่าคุณจะขี่รถขับรถยนต์ เพราะฉะนั้น ถ้าเราไปกับเขาได้หรือเราขับให้เขาได้ เรามีเวลาตรงนั้นทำเพื่อเขาดีกว่านะคะ